มวยคู่เอกของรายการมวยคู่ที่สี่ประจำวันอาทิตย์นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรแสนแสบสจารุวรรณ ชนกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์กับปานเทพเอกเมืองนนท์ ฝ่ายแดงนั้นยี่สิบสองปีเป็นรุ่นน้องปานเทพนั้นยี่สิบสี่ปี ส่วนสูงนั้นฝ่ายแดงนั้นเตี้ยสั้นล่ำกว่านะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรแปดสิบกว่าไฟหกสิบสองกิโลกรัมปล่อยๆเป็นมวยซ้ายฝีมือหนักแรงทุกลูกบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง ในขณะที่ปานเทพนั้นยี่สิบสี่ปีเป็นรุ่นพี่ร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบส่วนสูงนั้นได้รูปร่างได้สรีระช่วงชก หกสิบกว่ากิโลกรัมปล่อยๆถือว่าเวทเล็กกว่าเล็กน้อย เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธหลากหลายจุกจิกในนามเดิมนั่นคือเสมือนเทพปอเพชรศิริครับ ฝ่ายแดงเพชรแสนแสบนั้นสามฟอร์มนั้นโชว์ไว้สวยชนะคะแนนดาบดำชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโลงต้มชนะคะแนนเอกลักษณ์สสมานกาเมนในขณะที่ปานเทพเอกเมืองนนท์นั้นแพ้คะแนนราชเดชแพ้คะแนนปีใหม่แล้วมาชนะฟาวฉัดพลอยครับที่ช่องเจ็ดสี อาวุธมวยมันนี้ถือว่าสามยกนั้นกินกันลำบากครับหนักแรงอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับในสามยกก่อนแต่หากว่าไม่มีอะไร ที่จะเป็นการพลิกเกมมองดูว่าระยะท้ายๆนะครับจะเสีย นะจะเสียเปรียบเบียดเสียดไปมากๆยกจับในปล้ำวัดมัดตีกันวงในแล้วจะเสียเปรียบปานเทพเอกเมืองนนท์ครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับปานเทพ วี เค เขาใหญ่หรือว่าปานเทพเอกเมืองนนท์นะครับถือว่าเป็นบารมีมวยธาตุมวยที่ จะกาดจะกันกว่านะครับคอยต้อนคอยบังคอยโต้ก็คุมเกมชนะไปในสุดจะชนะเพชรแสนแสบสจารุวรรณครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด
ชี้ไปที่ ไกลทองทียูผ้าใบจะชนะจอมโหดเจ
กินให้เข็ดทั้งประเทศ
ทีเผา